ตอนนี้กำลังจะทำการจูดเป็นบั้งที่ 2 หลังจากไปแล้วบั้งแรก รวบยอดควักคากควักคากไป ตามภาษามือน้ำใหม่เลยพี่น้อง <laughs> ตามภาษามือน้ำใหม่ เขยใหม่ มื้อแลงบ่ฮู้ว่าสิได้นอนไสมื้อแลง เขยใหม่นี่
นอนโรงพยาบาลมื้อแลง
เขยใหม่นอนโรงพยาบาลมื้อแลง
เมียก็แฮงนอนโรงพยาบาล บั้งไฟก็แฮงบ่ผ่าน ลักเงินเมียมาแต่ตู้ เป็นแนวใด นี่ รอบั้งที่ 2 ส.อุบล บั้งคู่กัน บั้งแรกฉาบน้ำยอดบ่ค่อยอยู่ปานใด ไฟรวบยอด ไฟออกแฮง ทำให้เหง้าหางน็อก เหง้าหางขาด บั้งนี้ก็จะเอาสิดีๆ เนียนๆ รอฤกษ์ดี 4 โมงแลง เหลืออีก 2 นาที สิเป็นจั่งใดโปรดติดตาม <laughs> นั่งเฝ้าได้มื้อนี้ มานำกันสามบั้ง มานำกันสามบั้ง อีกบั้งหนึ่งที่ได้ที่หนึ่งอยู่บ้านเนี่ย 377 ก็ออกลมแน่ เป็นไฟสด ได้ 240 อีก 20 วิจาวก็กินบ่ได้ จาวก็บ่ได้ ก็เลยได้เก็บนำกัน ที่ตนแต่พ่อใหญ่นี่แหล้ว มื้อนี้โกนหนวดมาสู่อย่างดี โอ้ย เอ้ย บ่ได้ใส่แว่นดำเลยมื้อนี้ <laughs> รอติดตามสิเป็นจั่งใด
ตีวง เกียนเบลขึ้นนะ เกียนเบล ตอนนี้ หนักทั้งหัวอยู่ เกียนทั้งหัว หลุดกันไป หลุดกันไป ที่นี่
เออ เป็นจั่งใดบัด แม่น แม่น นี่อาจารย์ ไปจั่งซี้นะตัว เออ ลุกไป เสียงเบียด เสียงเบียดออก จะไหลยาว จะไหลยาว เอ้ย
เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้
โอ้ คอยาวอีหลีวะ
เกินออกเกินออก
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้นั่นล่ะท่าเก่านั่นล่ะ
30 30
นั่นล่ะท่าเก่านั่นล่ะนั่น
เผาหลายอยู่บ่
40พอดีหลาซ้ำนี่
เป็นจังไดเห็นบ่
โอ้ย
เบาอยู่บ่แล่น ใส่หัวแล่น ใส่หัวแล่น
ไปได้แม่นไปได้แม่น
ใส่หัวแล่น
ไปเบิ่งที่มี50แผลเดียว
หลังจากจูดไปแล้วปรากฏว่าเป็นบั้งไฟไหลจักหน่อยบั้งไฟ ติดฐานอีกต่างหากมัดวานบั้งไฟแสน
ลวกไปเลย
เบิ่งของเพิ่นว่าซั่นจวดออกจากฐานแล้วของตัวจวดแล้วยังชืดจังไป <laughs> ให้อยู่ออกเจ้าให้ ออก250มันก็เป็นบั้งไฟอยากใส่หัวแลนเป็นวงกว้างจักหน่อย นี่คือได้ทดสอบ เหล็ก น้อยลง เหล็กบ่ใหญ่จักหน่อย
นี่จุดไฟอยู่พี่นะ
ก็เลยข้อมันก็เลยไหลยาวเขายอดยากแน่จักหน่อย
ฮะ โบยังบ่ได้ไป
นี่มือมัด มัดเนี่ยนี่มัดขาเจ้าของ
ตาย
<laughs> มัดขาเจ้าของมัดจะดึงเฮียดึงแห้งเลย <laughs> ใครอยู่ออกเจ้าให้ไฟติดฐาน แต่ว่าถ้าแม่นบ่ติดฐานออกไปก็
โอ้ยกันแม่นนั่น
สิ รุ่
ขวาอันที่สองอ่ะ
นกินมินๆน่ะนะอาจสิรุ่นกินมินๆ
กันแม่นนั่นบ่ไข่ออกที่แรกกัน <laughs> เอ็งสินำเขาอีก
บางแรกก็
นั่นกันเน้นยิ่งติ้งด้วยมันอ่ะ
เป็นมือน้ำใหม่ก็เขาน้ำยอดบ่ถึก เขาน้ำยอดหน่อยแน่ก็ หางขาดกระตุกยอด
จังหวะแรงอันหัวมันนั่น
ไม่เห็นไปน้องไฟกรรมการ
กรรมการก็ยังสายกล้องหาบอกตำแหน่งแน่บอกตำแหน่งแน่อยู่หั่น
กรรมการบ่เห็นกรรมการบ่เห็นเวลา
มันมีสองเท่าบ่เห็นมีเท่าเดียวเห็น แล้วก็จับมาตลอดอยู่หรอกต้องไฟเห็นบ่เห็นเลยมันน้อยเท่านั้นบอกตำแหน่งแน่บอกตำแหน่งแน่อยู่หั่น
อ้าวเจ้าอยู่บ่เจ้าสรุปใครอยู่เจ้ารอดตายไป
เจ้าอยู่ครับเจ้า ที่50 65โอ้ก็ยังว่า50
อ่า
65อยู่ เงื่อนนั้น
10 65
ตัวใดครับ700นะบ่
ได้ความรู้คือเหล็กยอด น้อยลง การเข้าของไฟก็สิช้าแหน่จักหน่อย มันก็ไหล ไหลลากยาวมันบ่คือมื้อนั้นลากแล้วก็เป็นลากคอดำๆ ไปจังซี่นะตัว
เฮ้ย
เอ้ย
ลูกไป
เหยียด
เสียงเบียดเสียงเบียดออกจะไหลยาวจะไหลยาว เอ้ย
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
โอ้คอยาวอีหลีวะ
สาวอุบลคนน้ำอ้อม
เกินออก เกินออก
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
30
นั่นล่ะท่าเก่า
30
นั่นล่ะท่าเก่า นั่นล่ะนั่น
เผาหลายอยู่บ่
40 พอดีหลายซ้ำนี่